หนูอยากให้คนร้ายได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ
ปมเบื้องหลังการตายของเจ้าสัว ความไม่ลงรอยกันของลูกชายทั้งสองคน และการยกสาวใช้ขึ้นมาเป็นภรรยาคนใหม่ ทั้งหมดคือความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงเกินคาดเดา ในซีรีส์ดราม่าทริลเลอร์เรื่องสืบสันดาน
ตระกูลเทวสถิตไพศาล
ผลงานการกำกับของศิวโรจน์
ต้องงดงามทุกอย่างความสะอาด
คงสกุล ที่เพียงตัวอย่างแรกปรากฏก็ถูกพูดถึงจากความใจกล้าในการนำเสนอฉากการกดขี่ของชนชั้นนำ
คือสิ่งที่เหล่าผู้ดีชนชั้นสูง พึงรักษาอย่างเคร่งครัด ร่างกายต้องสะอาดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
ที่ใช้อำนาจและฐานะการเงินหยามเกียรติผู้ที่ด้อยกว่า ทั้งผ่านคำพูดและการกระทำ
เรียกสิ
นี่ถือเป็นการก้าวข้ามภาพจำของศิวโรจน์ คงสกุล ในฐานะที่เล่าหนังรักหนังความสัมพันธ์ของคนรอบตัวมาตลอด มาเป็นการค้นหาความสัมพันธ์ของคนต่างชนชั้นในสังคม ด้วยการเล่าผ่านอาณาจักรของเจ้าสัวในเรื่องที่ยึดโยงได้กับภาพสังคมจริง โดยได้นักแสดงมากฝีมือทั้งยดา นรินยา บีธีรพงษ์ ชายชาตโยดม และแก๊ปธนเวช
ถ้าถ้าเป็นคำถามว่าเราสนใจเรื่องความสัมพันธ์มนุษย์อะไรเงี้ยแน่นอนนะก็คืองานทุกชิ้นตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ เราเราเรา เราไม่ได้พูดเองก็คือว่าเราเราทำอย่างตั้งใจมาเรื่อยๆแต่ว่าคนดูกับกับหลายๆคนอ่ะพูดมากกว่าว่า เออ ศิวโรจน์ มีมีมีสไตล์งานที่ที่ที่เด่นเรื่องนี้คราวนี้แต่ว่าโอเคมันก็ถูกที่ถูกเวลาเราก็โตขึ้นกับงานของเราไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็พูดกว้างขึ้นมันอาจจะไม่ได้เล่าแค่บนโต๊ะกินข้าวระหว่างแม่กับลูกหรือครอบครัวแล้วแต่นี่มันมันมันเริ่มสนใจสังคม สนใจประเทศสนใจโลกใบนี้มันก็มันก็ถูกที่ถูกเวลาพอดีกับกับอายุของเราอ่ะเออก็ก็ก็เราเรามองกันมากกว่าแล้วแล้วเราเป็นคน ไม่ได้แคร์ช่องมากอะเราแคร์มนุษย์ในเรื่องอะตัวละครอะ
ถ้าเป็นหนูหนูจะมองในเรื่องของมุมมองของเขาเรียกว่า ความรู้สึกของมนุษย์ดีกว่าค่ะ คือมนุษย์เนี่ยมันจะมีการแบบ การคิดการแยกแยะการแบบตีความหรือแบบการประเมินค่าของบุคคลสิ่งของสถานการณ์สถานที่อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วในในทุกๆในทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะอย่างละครเรื่องนี้ก็อาจจะถูกเล่าผ่านมุมมองอย่างที่บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนชนชั้นบนกับชนชั้นล่าง ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เพราะว่ามันมีอยู่จริงอะค่ะ แล้วก็มันเป็น มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มากๆเลยที่แบบว่ามันมีรักโลภโกรธหลง มันมีความเกลียด มันมีความขยะแขยงอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งมันก็แล้วแต่การการตีความของคน มันไม่ได้แปลว่าคนชนชั้นบนขยะแขยงชนชั้นล่างอย่างเดียว บางทีคนชนชั้นล่างก็ขยะแขยงคนชนชั้นบนเหมือนกัน
ไม่เพียงท้าทายเอกลักษณ์ลายเซ็นของตัวเอง หากเมื่อทุนพร้อมและการันตีด้วยรูปแบบการทำงานตามมาตรฐานสากลจากเจ้าของแพลตฟอร์ม จึงทำให้ศิวโรจน์ คงสกุลยังพยายามสร้างความท้าทายอีกอย่างให้กับตัวเอง ด้วยการลงทุนเนรมิตฉาก long take ในพื้นที่ขนาดใหญ่ และเปลี่ยนแปลงเวลาได้ฉับพลัน โดยไม่ต้องใช้เทคนิคพิเศษช่วย นี่เป็นความตั้งใจที่จะโชว์ศักยภาพกองถ่ายและคอนเทนต์ไทย โดยเชื่อเสมอว่าคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ ไม่ควรแบ่งแยกว่าเป็นหนัง ละคร ซีรีส์ ที่ทำงานในเชิงพาณิชย์หรือเชิงศิลปะ หากสามารถผสมผสานศาสตร์ทุกอย่างเข้าด้วยกันได้
คือว่าเราอยากจะบอกว่าจริงๆอรรถรสหรือความงาม มันเป็นสากลก็คือว่ามันมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในกล่องใบไหนอะมันเหมือนเวลาเราขับรถ พาแฟนไปทะเลเราเราไม่ไปยืนตอนเที่ยงตรงหรอก พวกเราจะชอบ ดูพระอาทิตย์ตก
อืม
แสงสวยๆอันนั้นน่ะใครก็เป็นไงมันไม่จำเป็นต้องเป็น คนทำเบื้องหลัง แล้วแล้วค่อยเข้าใจก็คืออันเนี้ยแค่นี้แหละอันไหนตลกอันไหนน่ากลัวทุกช่องอ่ะคุณทำให้ถึงคุณภาพโอเคอันนี้ไปอยู่ในทีวีอันนี้อยู่ในมือถืออันนี้อยู่ในโรงภาพยนตร์ อรรถรสมันอันเดิมไงก็โอเคผมทำงานทั้งในประเทศด้วยมีงานข้างนอกด้วยนะถ้าพูดตรงๆแบบมาตรฐานสากลมันมันก็เห็นชัดอะโปรดิวเซอร์ฝรั่ง เขาเขาเขาคุยในที่ประชุมไปเลยว่าของดีที่สุดคืออะไร เดี๋ยวคุณจะบันทึกอะไร มันมันไม่ใช่คุณจะบันทึกเยอะแค่ไหน อันนั้นแหละมันทำให้ภาพรวม ทั้งทีมงานเลยนักแสดงผู้กำกับทีมทั้งหมดล้า แทนที่จะปล่อย ของดีของเด็ดอย่างมีความสุข กลับเป็นอัน ถีบจักร เยอะๆและเน้นปริมาณนะฮะแล้วแล้วแล้วมันล้ามันเหนื่อยกันทั้งวงการ
เขาเรียก production value การที่มี ซีนสวยๆ ปั้นขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแสงมุมกล้อง แล้วก็ อะไรต่ออะไรประกอบฉากทุกอย่าง สิ่งสิ่งนี้ที่บ้านเราขาด แล้วก็มักจะมองข้าม เอานะ ให้มันได้แบบงานเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ในเวลาอันสั้น จิตใต้สำนึกคนเราเวลาเราดูเขายังไม่ เก็ตว่าโอเค เราปั้นมาขนาดไหนซีนนั้น แต่แต่เขารู้สึกว่ามันสวย
อืม
แต่เขาบอกไม่ได้หรอกว่ามันคืออะไรที่สวย แต่โอเค นั่นคือคนดูใช่ไหมครับ แต่สำหรับนักแสดงอย่างเราเนี่ย เราก็ภูมิใจด้วยเวลาเราดูแบบมอนิเตอร์ว่าซีนที่เล่นไปเมื่อกี้ มันออกมาเป็นยังไง
แม้ชื่อชั้นของศิวโรจน์ คงสกุลจะถูกนิยามว่าเป็นเจ้าพ่อหนังความสัมพันธ์ และมีผลงานซีรีส์และละครออกอากาศต่อเนื่อง หลังจากเกิดจากผลงานภาพยนตร์เรื่องที่รักหรือ Eternity ที่คว้ารางวัลใหญ่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติรอตเทอร์ดัมครั้งที่ สี่สิบ เมื่อปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ หากหลังจากนั้นศิวโรจน์ไม่มีผลงานหนังใหญ่ปรากฏให้เห็นอีกเลย กระทั่งล่าสุดเพิ่งประกาศว่าผลงานเรื่องใหม่คืออรุณการ ได้รับเลือกให้ประกวดในสาย New Directors ที่เทศกาลซานเซบาสเตียนฟิล์มเฟสติวัล
นึกไม่ถึงเลยว่าคนอย่างเธอ จะเข้าใจถึงศิลปะการชงชาได้ดีขนาดนี้
ซึ่งนี่เป็นการกลับมามีผลงานบนจอใหญ่อีกครั้งในรอบ สิบสี่ปี
ปรบมือให้ตัวเองสิ
จะเป็นชนชั้นสูงคุณต้องฝึกฝนตั้งแต่สันดาน
กวินภพพันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน
ครอบครัวเทวสถิตไพศาลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะสามารถฝึกฝน